คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบบ่ายครับสำหรับช่วง Lucky Time นะในกลุ่มของเราครับจะแจ้งเกมอะไรกันเข้ามาบ้างเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับในรอบบ่ายนี้ครับอ่าพี่คอตอิดของเรานะครับเป็นคนแจ้งมาครับสำหรับค่าย พี จี ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เกมครับผม โจ๊กเกอร์อีกสองเกมแล้วก็ พี พี อีกสองเกมนะครับ มาครับเดี๋ยวอัปเดตสมาชิกในกลุ่มให้ดูกันหน่อยละกันครับ อ่าสำหรับสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับตอนนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามกลุ่มแล้วนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเต็ม สองพัน คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลุ่มสามตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยกับอีกสิบสี่คนโอ้โหดูครับสมาชิกรวมกันจะ ห้าพัน คนแล้วนะสำหรับกลุ่ม Lucky Time ของเราครับผมอ่าแล้วก็น้องใหม่ของเรานะเออแม็กเอเชียครับผมนะตอนนี้สมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คนเออ โอ้โหอันนี้เป็นสำหรับสาวกสำหรับสายทุนน้อยเลยนะเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูกันละกันนะครับสำหรับบ้านหลังใหม่ของเราครับผม มาสำหรับในรอบนี้ครับในรอบบ่ายเดี๋ยวผมให้ดูรีวิวในกลุ่มกันหน่อยละกันนะ สำหรับในกลุ่มของเรานะครับ Lucky Time ของเรานะก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับผมแล้วก็จะมีบอกถึงช่วงเวลานะว่าเวลาไหนครับที่เกมไหนมันแตกอยู่เกมไหนมันจ่ายอยู่นะครับเพื่อนๆถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ ของคอมเมนต์เอ้ยใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ละกันอ่าโอเคประมาณนี้ละกันครับผม มาในรอบบ่ายนี้ครับเดี๋ยวพาไปจัดในเกมลูกรักแล้วกันเกมอาแปะ caishen wins นะครับเมื่อกี้มีแจ้งกันเข้ามานะสำหรับ อ่า Lucky Time ในรอบบ่ายครับผม โอเคก่อนจะไปเริ่มเล่นเกมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วก็ย้ำไว้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคครับเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins กันอีกเช่นเคยนะครับนะมาในรอบบ่ายนะครับพี่ก๊อตอิดแจ้งมานะสำหรับเกมนี้ครับผมมา เราพกทุนมาทั้งหมดที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับในรอบบ่ายนี้ครับผม มามาดูรอบ Lucky Time ในรอบบ่ายนี้หน่อยครับว่า อ่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาเช็คหน้าไลน์กันก่อนเหมือนเดิมนะ โอเคครับ ลายถือว่าโอเคนะโอ้โหดูครับเต็มแผงฮะ ต่อเนื่อง มาครับผม โอ้โหไหลแล้วครับแบบนี้ สั่นครับผม โอเคถือว่าลายโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆครับ มาครับลองที่ซื้อแรกแล้วกันนะ เรามาเช็คดวงกันก่อนแล้วกันนะสำหรับในรอบนี้ครับ มาครับ หมุนแรก ยังไงเพื่อน โอ้โห แม่งเอ้ยนิดเดียวครับ ยังไง โอเคครับผมได้อยู่ครับผมมา เราเล่นคูณสิบสองนะครับวันนี้นะ เปลี่ยนโอเคครับได้ เค วาย เชื่อมดอกนี้ฮะยังไงประทัดมาเพื่อนชิงชาช่องหนึ่ง โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่มาตามนัดเลยพี่แปะครับผม โอเคครับได้มาก่อนเก้าสิบแปดบาทนะครับมาเหลืออีกแปดหมุนครับผม มาถือว่าเราได้ทุนคืนมานะ ที่หนึ่งร้อยนะ มาที่เหลือเรากำไรนะ อยู่ที่ว่าจะได้เยอะ หรือได้น้อยนะครับเพื่อนๆโอเคครับมาประทัดมา ดอกนี้ยังไง ไหลไปเพื่อน คิว โอ้โห ไม่มาครับ โอเคได้มาอีกสี่สิบแปดบาทครับผมมาอีกสี่หมุนครับผม รอบนี้เท่าไหร่มาลุ้นกันครับ คิวเจลำบากแล้วแบบนี้ อีกสองหมุนครับผม มาขอสองร้อยแล้วกัน ขาดสิบบาทเพื่อนโอเคครับมา scatter ต่อเนื่องมาไม่มาครับของฟรี โอ้โหไม่มาครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับมาหมุนสุดท้ายถือว่าเราเกินเป้านะซื้อไปที่หนึ่งร้อยบาทครับได้มาสองร้อยยี่สิบบาท จบไปที่สองร้อยยี่สิบบาทครับผมไม้แรกนะถือว่าโอเคอยู่ครับผมมา ถือว่าเปิดหัวมาค่อนข้างจะดีนะวันนี้นะ มาแบบนี้ มีกำลังใจในการหมุนหน่อยครับ มาครับลูกเคยังไงประทัดช่องนี้โอ้โหขาดประทัดเพื่อน ประทัดต้องมาแล้วเพื่อน โอ้โห เยอะไม่มาครับ อืม นึกว่าจะไหลนะ เริ่มนิ่งครับ อย่าเพิ่งหมดรอบนะพี่แปะ เมื่อกี้กำลังไหลเลยนะ โอ้โหเงียบครับ งานมาหรือเปล่าเนี่ย เออมาเพื่อน โอ้โหขอซองแดงได้ไหม มาครับวายตั้งแบบนี้ได้เคครับผม ได้เคมาดอกนี้วายอีกยังไงเพื่อนซองแดงขาดซองแดงช่องหนึ่งเพื่อน โอ้โหซองแดง มาไหม โอ้โหยังยังได้ลุ้นต่อครับ โอ้โหมึงเห็นซองแดงไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โห แม่งขออะไรไม่เคยจะได้นะ โอเคครับมารอบนี้ครับสองร้อยบาทนะเบ็ดสี่บาทครับ เป็นการซื้อรอบที่สองนะ ก็คูณสิบสองเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆถ้าผ่านนะ โอเคได้ครับไป ได้อยู่ มาครับผม หมุนโอเค คำนวณด้านนอกโอเคนะ ด้านในจะโอเคเหมือนด้านนอกหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะครับ เปลี่ยนมาดอกนี้โอ้โห เหี้ยตัวเปลี่ยนเยอะแยะมาเปลี่ยนเป็นสิบปะโถเอ้ย โอเคสวยครับเออ วายตั้งได้ประทัดมาครับดอกนี้มาเพื่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทครับ ยังไงโอ้โหสั่นแล้วครับ โอเคครับถือว่า โอเคถ้าเราได้ทุนคืนมานะครับอีกห้าหมุนนี่คือเน้นๆโอ้โหซองแดงมาอีกสามร้อยแปดสิบสี่บาทครับผมลูก เอ เปลี่ยนยังไงดอกนี้สิบสวยเพื่อน วายตั้งได้เชื่อไปแล้วครับประทัดโอ้โหแล้วลุ้น scatter ต่ออีกครับผม ยังไง โอ้โหไม่มาครับแต่ยังได้ลุ้นต่อครับผมโอ้โหแล้วยังไม่สั่นด้วยครับผม ต้องมาละมั้ง ยังไงเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับ ห้าตัวครับยังไงโอ้โหยังได้ปาโอ้โหหกตัว ไอ้เหี้ย แล้วยังไม่สั่นครับผมยังไหลต่อไอ้เหี้ยเจ็ดไปดิ เจ็ดไปดิเพื่อน ยังไม่สั่นครับ โอ้โหขาดอีกหนึ่งตัวเพื่อน ยังได้อีกโอ้โห ยังไงโอ้ยเฮ้ยสั่นแล้วครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยนึกว่ามาเจ็ดตัวครับโอ้โหแต่หกตัวนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ โอเคครับได้มาอีกสิบสองหมุนครับผมโอ้โหไม้นี้กูว่ามี สามสี่ พันนะอะ มา หมุนกันยาวๆครับไม้นี้ครับ ถ้ามันแจกอะนะ โอเคได้เจมาเพื่อนเออ ไหลไปครับ โอ้โหไม่มาปะโถเอ้ย อีกสิบสี่หมุนมา ลูกเคเปลี่ยนโอ้โห เฮ้ยมึงอย่าแบบมาจึ๊กแล้วหยุดจึ๊กแล้วหยุดเดี๋ยววะเพื่อน มาครับลูกเจลูกเคดอกนี้เปลี่ยนยังไงเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยขาด combo ว่ะไม่มี combo เลยนะ คือคำนวณอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้โหมาครับดอกนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ ได้อยู่ ชิงชาบเออสิบ มาไหม มาครับอีกหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทอีกเก้าหมุนครับผมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะกำไรของเราครับ โอ้โหตัวคูณมาขนาดนี้มันต้องเยอะกว่านี้แล้วเพื่อน ยังไง อือหือ โอ้โหว่าว่าวยาวแล้วครับทรงนี้นะ โอ้โหจ่ายกักจัดๆนะ โอ้โหมา เหมือนจะมาดีว่ะ อือหือ คือตัวหมุนขนาดนั้นนี่ต้องได้เยอะกว่านี้นะ โอ้โหดูครับ ดูความกักของเขาครับ ลูกเจหมุนสุดท้ายมา หมุนสุดท้ายครับ โอ้โห กูว่าแล้ว ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทครับผมโอ้โหกูว่าแล้ว เออ แม่ง หกตัว ฟรีในฟรีแม่งเอ้ยให้กูแค่นี้ดูความกักครับ แต่อย่างว่านะช่วงนี้ว่าไม่ได้ครับ พี จี นะมันก็ แข็งอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะเพื่อนนะ โอเคมา มันจะจบ แบบนี้ไม่ได้ครับรู้สึกเลขมันไม่ค่อยจะสวยนะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม มาเดี๋ยวผมขอต่ออีกสักนิดแล้วกันนะผมอยากจบสัก สองพัน ว่ะ มาขยับเบ็ดกันหน่อยแล้วกันครับ มาครับรอบนี้เบ็ดหกบาทนะครับ ซื้อที่สามร้อยนะ มา มาดูกันว่ากูจะคิดผิดหรือเปล่านะ อึ๊บ นั่นไงกูว่าแล้วไม่ยอมหยุดนะ มาครับ ให้หยุดไม่หยุดครับผม มารอบนี้ไอ้เหี้ย เบ็ดสิบบาทครับ โอเคมาคูณสิบพอครับรอบนี้ไอ้เหี้ย ไม่ไหวว่ะ มาขอรอบนี้ครับขอเน้นๆแล้วกันนะสำหรับเบ็ดสิบบาทครับ เปิดมาโอเคมาครับอีกเจ็ดหมุนวายเชื่อมาครับลูกเคต้องมาแล้วเพื่อน นี่ครับที่ผมบอกนะมันโอ้โหช่วงนี้ครับมันจ่ายกักกักนะมันจ่ายไม่สุดครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วผมว่าโดนอีกแน่นอนครับไม้นี้นะ อีกสองหมุนครับอย่างน้อยเราขอทุนคืนแล้วกันนะ เออมาเพื่อนวายตั้งแบบนี้ครับ ชิงชาบมา คือไป เอาครับได้มาครับดอกนี้ครับถือว่าโอเคครับได้มา เกือบจะเท่าทุนแล้วนะตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบบาทครับมา อีกสองหมุนครับ หมุนสุดท้าย ลูกเค ฮึบมาสวยเพื่อน เออ ไป อืมไอ้เหี้ยซองแดงโอ้โห ดูครับให้มา เกือบจะเท่าทุนนะ กูเสี่ยงหมุนเพื่ออะไรวะเนี่ย เออ มาเรายังไม่บรรลุเป้าหมายนะครับเพื่อนๆเราต้องไปต่อครับ มา รอบนี้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ คูณสิบเหมือนเดิมนะครับ มาครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ โอ้โห what มา ไอ้เหี้ยให้หยุดไม่หยุดครับ กูว่าแล้วไง โอ้โห มาครับรอบนี้ คูณสิบขอแค่คูณสิบครับ โอเคโอ้โหแม่งเอ้ย แม่งคูณสิบยังยากขนาดนี้ไอ้ห่า ตายแบบนี้ครับตาย มา ลุ้นกันครับไม้นี้ครับ หนึ่งพัน บาทครับผม ดอกนี้ยังไงเปลี่ยนมาสวยครับเออโอ้โหมาวายตั้งครับประทัด ประทัดดอกนี้เออโอ้โหแปดร้อยแปดสิบบาทครับ โอ้โหแล้ว scatter มาให้ลุ้นต่ออีกแล้วครับ มารอบนี้มาอีกทีเถอะเพื่อน โอ้โหได้ลุ้นต่อครับมาอีกทีเถอะเพื่อน กูขอฟรีอีกทีเพื่อน โอ้ยเยอะรอบนี้ไม่ใจดีแล้วครับพี่แปะ ปะโถเอ้ย มาครับอีกหกหมุนครับ ได้กบมากระเตาะดอกนี้สามร้อยห้าสิบบาทไหลไปเออ มาครับอีกห้าหมุนโอ้โหได้ทุนคืนมาปะโถเอ้ย มาขายอีกสองร้อยครับ วันนี้นะขอแค่ สองพัน พอ กูพอแล้วอะ ถ้ามึงจะแข็งสักขนาดนี้นะ โอ้โหให้กูได้ไหม เออมาขาดอีกได้อยู่เพื่อนมาขาดห้าสิบเพื่อน โอ้โห ห้าสิบบาทปะโถ มาหน่อย เออโอ้โหเรียบร้อยครับ มา พอครับไอ้เหี้ยกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็โถเอ้ยพี่แปะกู โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ผมหยุดแค่นี้ละกันนะครับนะโอ้โห มาก็ตามสัญญาครับ สองพัน หยุดนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับบ้านหลังใหม่นะโอเคเดี๋ยวถ้ามี เวลาเดี๋ยวผมพาไปลองกันแล้วกันนะสำหรับ บ้านหลังใหม่ของผมนะครับก็เอาใจสายทุนน้อยนะเริ่มต้นกันที่เบ็ดหนึ่งบาทเออยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมสำหรับรอบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม